บทที่สิบเก้าของล้ำค่าชั้นเยี่ยม เสียห้าวนิ่งอึ้งผ่านไปสักครู่เขาถึงรู้สึกตัวกลับมา นี่กู้ตงชินอคือจะเอาผลกำไรของโครงการยู่ฉอวนซานเหรอ สามส่วน พอคิดชัดเจนแล้วหน้าผากของเสียห้าวก็มีเหงื่อเย็นๆซึมออกมาเต็มไปหมดทันทีกู้ตงชินอนี่มันสิงโตอ้าปากกว้างชัดๆพูดออกมาก็ขอสามส่วนเลยคิดเป็นมูลค่าแล้วตั้งหลายร้อยล้านเลยนะ ท่านชินอคุณไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม มุมปากของเสี่ยห้าวมีรอยยิ้มที่ดูน่าเกลียดกว่าร้องไห้ซะอีก จะต้องรู้ว่าโครงการยู่ฉอวนซานถึงแม้จะมีที่ให้เงินรั่วไหลออกมาเยอะมาก แต่ว่าคนตระกูลเสี่ยทั้งบนทั้งล่างมีตั้งหลายร้อยคนถ้าส่วนแบ่งๆไปถึงมือทุกคนก็เหลือไม่ท่าไหร่แล้วพูดอย่างเกินไปหน่อยคือพวกเขาสองคนพ่อลูกก็คงแบ่งได้ไม่ถึงสามส่วนหรอก นายดูฉันเหมือนกำลังพูดเล่นกับนายอยู่เหรอ กู้ตงชินอมองเสี่ยห้าวอย่างเรียบๆที่หนึ่งตระกูลเสี่ยก็รู้สึกจิตใจสั่นไหวอยู่อยู่ที่ปลายกระดูกสันหลังก็รู้สึกถึงความเย็นที่ทิ่มแทงกระดูกขึ้นมา กู้ตงเซินไม่ใช่พวกอันธพาลที่ล่องลอยอยู่ในสังคมทั่วไปแต่ในมือเขาแค่ชีวิตคนก็แบกไว้หลายชีวิตแล้วอยู่ๆเสี่ยห้าวก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาเขาไม่น่ามาหาคนอย่างหมาป่าแบบกู้ตงชินอเพื่อขอความร่วมมือด้วยเลย หลังจากที่โดนเฉินเฟิงตบหน้าต่อคนมากมายแล้ว ในสมองของเสี่ยห้าวก็มีแต่เรื่องแก้แค้น อยากจะรีบเอาเฉินเฟิงมาบ่นกระดูกให้เป็นปุ๋ยผง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรีบมาหากู้ตงเซินอย่างเร่งด่วน แต่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าอยู่ในสายตาคนแบบกู้ตงชินอแล้ว ตัวเองก็คือลูกแกะน้อยตัวหนึ่ง ท่านชินอสามส่วน เยอะเกินไปแล้วผมเอาออกมาเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอก เสี่ยห้าวพูดเสียงอ่อน ฮ่าฮ่าอยู่ๆกู้ตงชินอก็หัวเราะขึ้นเขาตบบ่าของเสี่ยห้าวแล้วพูดว่า เสี่ยห้าวไม่ต้องตื่นตกใจขนาดนี้ฉันเป็นคนไม่รู้จักพอขนาดนั้นเลยเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นนะฮ่าฮ่า เสี่ยห้าวยิ้มแห้งๆ ท่านชินอคุณนี่ช่างเข้าใจผม พูดมาเถอะจะให้ฉันจัดการยังไงกับยายเด็กสาว เสี่ยเมิ่งเหยา กู้ตงชินอพูดจริงจัง เสี่ยห้าวยิ้มอย่างมีในแอบแฝงแล้วพูดว่าใช้วิธีที่คุณชอบที่สุดจัดการ วิธีที่ฉันชอบที่สุด กู้ตงเซินมองเสี่ยห้าวอย่างสงสัยที่หนึ่งอยู่ๆก็เข้าใจขึ้นมา นายจะให้ฉันทำเรื่องอย่างว่ากับเธอเหรอ ใช่ครับท่านชินอคุณรำพึงถึงเสี่ยเมิ่งเหยาอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ ไม่กี่วันก่อนผมให้คนเอาน้ำวิเศษมาจากตลาดมืดในประเทศไทยฤทธิ์ยาต่ำช้าและรุนแรงมากขอแค่ดื่มน้ำลงไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงใสสะอาดเรียบร้อยหรือแม่บ้านรักนวลสงวนตัวก็จะกลายเป็นผู้หญิงร่านยอมให้คนทำอะไรก็ได้อยากได้ท่าทางอัปยศแค่ไหนก็ทำออกมาได้ เสียเมิ่งเหยายายเด็กขายตัวนั่นชอบแซงทำเป็นคนใสซื่อมีคุณธรรมสูงส่งไม่ใช่เหรอผมก็อยากจะดูถ้าเธอดื่มน้ำนี่ลงไปแล้วอยู่ต่อหน้าท่านชินออย่างคุณมันจะยังแซงทำเป็นใสซื่อมีคุณธรรมได้อีกไหม กู้เงินถูมือไปอย่างตื่นเต้นความคิดผิดศีลธรรมในสายตาปกปิดไว้ไม่มิดผู้หญิงที่เขาเคยเล่นมาไม่ถึงร้อยคนก็น่าจะมีแปดสิบคนแล้วมีทั้งนักศึกษาพยาบาลพนักงานออฟฟิศผู้หญิงหรือแม่บ้านที่รักนวลสงวนตัว ที่ควรมีก็มีหมดผู้หญิงพวกนั้นจะว่าสวยไหมก็สวยแต่ไม่มีใครมีความแตกต่างบนตัวพวกเธอต่างก็มีกลิ่นไอความกร้านโลกทั้งนั้น มันมักจะทำให้กู้ตงชินะมีความสุขไม่ถึงที่สุด แต่เสียเมิ่งเหยากลับไม่เหมือนกัน ใบหน้ารูปร่างสวยงามไม่ว่าบุคลิกภายนอกยังดูสง่างามเหมือนอย่างกับนางฟ้าบนสวรรค์ยังไงอย่างนั้น เมื่อก่อนเพราะว่าเกรงกลัวอำนาจของตระกูลเสีย เขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรเสียเมิ่งเหยา แต่ตอนนี้กลับมีคนของตระกูลเสียเองที่ส่งเสียเมิ่งเหยามาให้เขาถึงที่ ถ้าเขายังไม่นอนกับเธออีกก็จะรู้สึกผิดต่อตัวเองแล้ว นอนกับเธอแล้วคงไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาใช่ไหม กู้ตงชินอถามขึ้นมา ท่านชินอคุณวางใจได้ไม่มีปัญหาแน่นอน คุณนอนกับเธอแล้วสามารถถ่ายคลิปวิดีโอไว้ แล้วเอาคลิปวิดีโอนี้มาข่มขู่ยายเด็กขายตัวนี่ มันก็ไม่กล้าพูดมากอะไรแล้วสำหรับสามีไร้ค่าของมันคนนั้นท่านเป็นคุณคงจะไม่รู้ว่าคือเมื่อวันนี้มันรู้ว่ายายเด็กขายตัวเสียเมิ่งเหยารีบไปขึ้นเตียงกับหอลินจงเหวยมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่กล้าพูดอะไรสักแอะเลย เสียห้าวพูดขึ้น ช่างเป็นคนไร้ค่าจริงๆ กู้ตงเซินก่นด่าขึ้น ถ้าเมียฉันกล้าสวมเขาให้ฉันนะฉันจะต้องตีเธอให้ขาหักไปข้างหนึ่งแน่นอนแล้วก็จะจัดการไอ้ชั่วที่มันกล้ามาสวมเขาให้ฉันซะ ท่านชินอไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะแข็งแกร่งรักคุณธรรมเหมือนคุณนะไม่ปิดบังคุณนะเจ้าคนไร้ค่านั่นแต่งงานกับเสียเมิ่งเหยามาสามปีทั้งสองคนยังไม่เคยนอนร่วมเตียงกันมาก่อนก็คือก่อนหน้าเมื่อวานนี้เสียเมิ่งเหยายังคงเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์อยู่เสียห้าวพูดขึ้น ชิยอ กู้ตงชินอด่าขึ้นประโยคหนึ่งเจ้าคนไร้ค่านี่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ทำไมกันมันทำไมไม่ไปตายซะ ปล่อยของล้ำค่าชั้นเยี่ยมแบบเสื้อเมิ่งเหยาไว้ข้างกายตั้งสามปีแต่ปรากฏว่าโดนผู้ชายคนอื่นมาตัดหน้าไปก่อนอย่างนี้ตอนนี้กู้ตงชินอใจที่อยากจะฆ่าเฉินเฟิงก็มีแล้วบนโลกนี้ทำไมถึงได้มีคนน่าสมเพชแบบนี้ พอเห็นว่าตัวเองชักนำความโกรธเกลียดของกู้ตงเซินให้เกิดขึ้นมาได้แล้วมุมปากของเสี่ยห้าวมีรอยยิ้มภูมิใจที่ทำสำเร็จปรากฏขึ้นแล้วเขาก็พูดเป้าหมายที่แท้จริงก่อนจะมาของตัวเองออกมาท่านชินอคุณอยากจะเจอเจ้าคนไร้ค่านี่สักหน่อยไหม เจอมันทำไม คนไร้ค่าแบบนี้เห็นไปก็สกปรกตาฉันซะเปล่าๆกู้ตงชินอกลด่าขึ้น ท่านชินอนี่คุณไม่เข้าใจแล้วก็เพราะว่าเฉินเฟิงมันไร้ค่านี่แหละคุณยิ่งต้องเจอมัน คุณลองคิดดูนะพอถึงตอนนั้นที่คุณกำลังนอนกับเสียเมิ่งเหยาอยู่ก็ให้เฉินเฟิงเจ้าคนไร้ค่านั่นมองอยู่ข้างๆเท่าหากมันเห็นเมียตัวเองที่แต่งงานมาสามปีแม้แต่ปากยังไม่เคยได้จูบกลายร่างเป็นผู้หญิงร่านต่อหน้าคุณโดนคุณกระทำย่ำยีตามใจชอบแล้วเจ้าคนไร้ค่านั่นมันจะมีความรู้สึกยังไง ยังมีอีกคือยายเด็กขายตัวเสียเมิ่งเหยามันชอบยิ่งยโสไม่ใช่เหรอ เท่าหากคุณมีอะไรกับมันต่อหน้าผัวมัน มันจะมีปฏิกิริยาแบบไหนฮ่าฮ่า เสียห้าหัวเราะได้อย่างชั่วร้าย นี่เป็นทั้งหมดที่เขาสามารถคิดออกได้วิธีที่จะเอาคืนเฉินเฟิงและเสียเมิ่งเหยาอย่างเจ็บแสบที่สุด เฉินเฟิงนะเฉินเฟิงจะเป็นคนไร้ค่าก็ควรจะอยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างคนไร้ค่าไปต้องมาเสียค่าตอบแทนเพียงเพื่อความบุ่มบ่ามอแค่วินาทีเดียว มันยังห่างไกลเกินกว่านายจะรับไหวอีกเยอะ กู้ตงชินออึ้งจนตาโตอ้าปากค้างเจ้าเด็กเสียห้าวนี่มันเลวจนหนองไหลในกระดูกแล้วจริงๆแผนชั่วๆแบบนี้ยังคิดออกมาได้ แต่ว่ามันก็ดูตื่นเต้นดีจริงดีจริงนะ สีหน้าของกู้ตงชินอดูแดงขึ้นมาทันที เขาเคยเล่นผู้หญิงมาก็เยอะแต่ไม่มีคนไหนที่เล่นต่อหน้าสามีของผู้หญิงเลยสักคน ท้องน้อยของกู้ตงชินอก็รู้สึกไฟร้อนขึ้นมาทันที ดีเอาตามที่เด็กอย่างนายว่าละกัน ฮ่าฮ่าหลังจากเรื่องสำเร็จแล้วเด็กอย่างนายก็จะกลายเป็นพี่เมียของฉัน แล้วฉันจะไม่ปฏิบัติกับนายอย่างไม่ยุติธรรมแน่นอน ขอบคุณครับท่านชินอ ใบหน้าของเสี่ยห้าวมีแววดีใจพาดผ่านมีกู้ตงชินอเป็นที่พึ่งให้เขาตระกูลเสี่ยก็จะไม่มีใครกล้าหือกับเขาแล้วแม้แต่เสี่ยหยุนเซิ่งงอก็เถอะ ท่านชินอนอกจากนั้นแล้วเจ้าคนไร้ค่าเฉินเฟิงยังมีพละกำลังโง่เขลาอยู่บ้างเพื่อความปลอดภัยอย่างเห็นผลผมขอแนะนำว่าควรจะจัดการมันให้สิ้นคราบก่อนแล้วค่อยพามันมาถึงเวลาที่คุณย่ำยีเสียเมิ่งเหยานั้นมันจะได้ไม่ขัดขวางความสุขของคุณเสี่ยห้าวพูดด้วยสีหน้าชั่วร้ายสองฝ่ามือนั้นของเฉินเฟิงทำให้เวลานี้ใบหน้าของเขายังเจ็บแสบอยู่คราวนี้พอดีเลยได้ยืมมือของกู้ตงเงินมาให้บทเรียนกับเฉินเฟิงสักบ้าง ได้ไม่มีปัญหา มือใหญ่ของกู้ตงชินอสะบัดแล้วพูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจพี่น้องในมือของเขามีไม่น้อยที่เป็นคนโหดเหี้ยมแบบปลายมีดเปื้อนเลือดจะให้พวกเขาจัดการคนคนหนึ่งให้สิ้นคราบนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกับการเหยียบมดตัวหนึ่ง งั้นท่านชินอตอนนี้ผมก็จะโทรศัพท์ให้เสียเมิ่งเหยาให้เธอมาที่นี่หลังจากเสียห้าวพูดจบแล้วก็เดินออกจากห้องส่วนตัวไปแล้วหยิบโทรศัพท์ออกมาเขาสืบมาแล้วตอนนี้เสียเมิ่งเหยากำลังอยู่ที่บ้านส่วนเฉินเฟิงนั้นกำลังส่งอาหารอยู่ข้างนอก ขอแค่เรียกเสียเมิ่งเหยามาได้ทางด้านเฉินเฟิงนั้นกู้ตงเซินจะจัดการเอง เสียห้าวต่อสายโทรศัพท์หาเสียเมิ่งเหยาติดแล้ว เสียเมิ่งเหยาให้เวลาเธอครึ่งชั่วโมงรีบมาที่คลับ เจ วาย สักครั้ง พอได้ยินว่าเป็นเสียงของเสี่ยห้าวเสียเมิ่งเหยาก็กดวางสายทิ้งทันที เสี่ยห้าวกัดฟันกรอกใยผู้หญิงขายตัวตัวเหม็นให้หน้าไม่เอาหน้าใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงให้หลังถ้าเธอไม่มาอย่ามาโทษว่าฉันไม่เกรงใจเฉินเฟิงละกัน เสี่ยห้าวส่งข้อความไปอันหนึ่ง เสี่ยเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเรียวสวยเข้าหากัน การข่มขู่ของเสี่ยห้าวเธอจะเอามาใส่ใจไม่ได้ แต่ว่าเขาจะให้ตัวเองไปที่คลับ เจ วาย ทำไมกัน หลังจากที่ลังเลไปครู่หนึ่งแล้ว เสี่ยเมิ่งเหยาก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปสักครั้งเธอไม่รู้สึกว่าเสี่ยห้าวว่าจะทำอะไรเธอได้แต่สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือเสี่ยห้าวคงคิดอยากจะได้ทีมงานที่อยู่ในมือเธอมากกว่า เสี่ยเมิ่งเหยาโบกรถไปถึงคลับ เจ วาย อย่างรวดเร็ว แล้วโดนหญิงสาวที่ใส่ชุดกี่เพ้าพาเข้าไปในห้องส่วนตัวปรากฏว่าเสี่ยห้าวนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวคนเดียว โต๊ะข้างหน้าเสี่ยห้าวยังมีไวน์แดงวางอยู่หนึ่งขวด ตามฉันมามีเรื่องอะไร เสี่ยเมิ่งเหยาพูดขึ้นเสียงเย็น เสี่ยห้าวเหลมองเสี่ยเมิ่งเหยาทีหนึ่ง แล้วพูดเสียงเรียบว่า นั่งซิ เสี่ยเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเรียวสวยเข้าด้วยกัน แล้วนั่งลงบนโซฟา เสี่ยห้าวรินไวน์ออกมาแก้วหนึ่ง แล้วดันไปตรงหน้าเสี่ยเมิ่งเหยา เสี่ยห้าวนายมีเรื่องอะไรก็ว่ามาตามตรงเลย เมิ่งเหยาฉันเป็นพี่ชายเธอนะเธอพูดกับฉันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ เสี่ยห้าวยิ้มอย่างขมขื่นแล้วพูดขึ้น เสี่ยเมิ่งเหยามองเสี่ยห้าวด้วยความสงสัยทีหนึ่ง ปฏิกิริยาของเสี่ยห้าวทำไมเหมือนมีอะไรแปลกๆที่จริงก็ไม่มีเรื่องอะไรเมิ่งเหยาเมื่อเวลาตอนเที่ยงเฉินเฟิงตบหน้าฉันสองที่ต่อหน้าญาติพี่น้อง มากมายขนาดนั้นเรื่องนี้คงไม่มีทางปล่อยผ่านไปอย่างนี้หรอกนะ เสี่ยห้าวพูดเสียงเรียบ แล้วนายอยากจะเอายังไง เสี่ยเมิ่งเหยากัดฟันพูดเธอเข้าใจนิสัยของเสี่ยห้าวดีแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเขาก็ต้องเอาคืน เรื่องที่เฉินเฟิงตบเขานั้นถ้าหากไม่มีคำอธิบายให้เขาแล้วละ ก็เขาจะไม่มีทางหยุดแน่ๆบางทีอาจจะคิดวิธีอะไรมาจัดการกับเฉินเฟิงก็ได้ ง่ายๆเอาทีมงานที่เป็นของพ่อฉันคืนกลับมาก็พอ ไม่มีทาง ไม่มีทางเหรอเสี่ยห้าวยิ้มเสียงเย็น เธอไม่กลัวเหรอเพื่อวันไหนเฉินเฟิงเดินอยู่บนถนนดีๆแล้วอยู่ๆก็โดนรถชนตายไปซะละ ใบหน้าเรียวของเสี่ยเมิ่งเหยาเปลี่ยนสีทันที เธอเข้าใจดีว่านี่เสี่ยห้าวกำลังข่มขู่เธออยู่ แต่เธอไม่กล้าเอาชีวิตของเฉินเฟิงไปพนันด้วย ได้ทีมงานฉันสามารถคืนให้นายได้แต่นายต้องรับประกันว่าต่อไปนี้จะไม่หาเรื่องเฉินเฟิงอีก เสี่ยเมิ่งเหยากัดฟันขาวแน่นแล้วพูดขึ้น ถึงแม้การคืนทีมงานให้เสี่ยห้าวนั้นจะหมายความว่าเธอได้สูญเสียชิปต่อรองอันสุดท้ายไปแล้วและโครงการยู่ฉอวนซานจะไม่เกี่ยวข้องกับเธออีกแต่ว่าถ้าเทียบกับชีวิตของเฉินเฟิงแล้วเธอยอมรับได้ ฉันรับรองขอแค่เธอเอาทีมงานมาให้ฉันจากนี้ไปฉันจะไม่มองเจ้าคนไร้ค่าเฉินเฟิงอีกแม้แต่เสี้ยวเดียว แน่นอน เสี่ยห้าวยิ้มแล้วพูดขึ้น ทางที่ดีนายพูดแล้วก็ต้องทำได้ด้วย เสี่ยเมิ่งเหยามองเสี่ยห้าวด้วยสายตาเย็นชาทีหนึ่ง วางใจเถอะเสี่ยเมิ่งเหยาใครจะไปขัดแย้งกับเงินบ้างละมาขนแก้วดื่มไวน์แก้วนี้หมดความผิดใจของเราทั้งหมดที่ผ่านมาก็ถือว่าหายกันแล้วนะ เสี่ยห้าวยิ้มแล้วรินไวน์แก้วหนึ่งแล้วเลื่อนไปตรงหน้าเสี่ยเมิ่งเหยา เสี่ยเมิ่งเหยาก็ไม่สงสัยอะไรเขา ยกแก้วไวน์ขึ้นแล้วดื่มรวดเดียวหมดแก้ว หลังจากดื่มหมดแล้วเธอก็เตรียมตัวลุกขึ้นจะจากไป แต่ว่าเวลานี้ประตูของห้องส่วนตัวกลับถูกผลักออก และมีผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกและมีแผลเป็นจากมีดบนใบหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามา อยู่ๆเสี่ยเมิ่งเหยาก็รู้สึกว่าถึงความผิดปกติ คนสวยของฉันรสชาติของไวน์เป็นยังไงบ้าง กู้ตงเซินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วก็เดินเข้ามา เสี่ยห้าวตีพี่สะใภ้ได้ยังไงใบหน้าสัดสวยของพี่สะใภ้นายตีจนเป็นรอยแล้วไม่ดีนะ กู้ตงชินอใบหน้ายิ้มแฉ่งแล้วยืนขึ้น ท่านเซินขอโทษครับ เสี่ยห้าวรีบร้อนขอโทษ กู้ตงเซินโบกมือแล้วพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรนายไปยุ่งเรื่องของนายต่อเถอะฉันกับพี่สะใภ้นายจะทำความรู้จักกันสักหน่อยฮ่าฮ่าครับท่านชินอคุณค่อยๆเล่นไปนะครับ เสี่ยห้าวค่อยๆก้มหัวลงอย่างนอบน้อมหลังจากพูดจบก็เดินออกไปและปิดประตูลง สาวสวยฉันมาแล้ว กู้ตงเซินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วโถมตัวไปทางเสี่ยเมิ่งเหยา เสี่ยเมิ่งเหยาตกใจจนถอยหลังไปสองก้าว แต่กลับโดนโซฟาข้างหลังขัดขาจนล้มลง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วย